โอ้โห อยู่ตรงนี้เป็นปุ้มเลยพี่น้อง เห็ดมันปูจ้า เห็ดแคนตาแลน หรือว่าเห็ดเหลือง ที่สวีเดนขายแพงมาก กิโลละเป็นพันกว่าบาทเด้อพี่น้อง สาวไทยในต่างแดน เก็บเห็ดตัวนี้แหละขายให้ฝรั่งจ้า ราคาดีมากเด้อ อร่อย เห็ดตัวนี้สุดยอด โอ้โห เป็นแพเลย ตอนนี้กำลังเริ่มออกเยอะแล้วจ้า โอ้โห อัดแน่นๆ กันไปเลย อันนี้มีตั้งหลายดอกนะคะน่า ป๊าด หลังฝนตก 2-3 วันออกมาดูเถอะพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้เห็ดออกพรึบเลยจ้า โอ้โห หยุ่มนี่ได้เยอะเลย มันอยู่กลางทางค่ะ จอดรถเก็บยังไม่ทันได้ใส่ถุงมือ นี่อีกปุ่มหนึ่ง นี่ยังไม่ไปถึงที่หมายนะคะ อันนี้เจอระหว่างทางพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาลิบๆ เห็นเหลืองๆ จอดดู โอ้โห เป็นปุ้มเลย มันจะอยู่ใต้หญ้าเนาะค่ะเนาะ หญ้าปกคลุมค่ะ เวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นระเวิงแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นดาวกระจายเลย โอ้ย อันนี้สวย มันจะอยู่ใต้มอสเนาะค่ะเนาะ ต้องเลิกหาดูแบบนี้ โอ้โห ดอกกำลังสวยเลย ขนาดเนี้ยกำลังกินเลยจ้า โอ้โห นี่เต็มเลย เห็นลิบๆ นะคะ มองไปเนี่ยมันจะเป็นเวิงเลยล่ะพี่น้องจ๋า ค่อยๆ แหวกหาดูเด้อ อุ้ย นู่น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  ข้างบนมือนู่น เป็นปุ้มเลย ป๊าด สะออนแท้ ตอนนี้กำลังออกเยอะแล้วจ้า โอ้ ขาสวยๆ มันกรอบพี่น้อง ต้องเก็บดีๆ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะหัก ดอกมันจะแตก นู่นข้างบนก็ โอ้โห นี่ต้องแหวกหา ลูกเล็กๆ ก็กำลังตามมาละย้อยละย้อยเลย เล็กๆ ตะปุ่มตะป่ำนี่ก็อร่อยนะคะ กรุบกรุบกรุบ ดู ดู เป็นทางเลย นี่ สีสวยงามมาก นี่นะกำลังโตเป็นยุ่มเลย แต่ขนาดนี้ป้า kwang ชอบกินเด้อค่ะเด้อ นี่ โอ้โห ดินมันยังเปียกๆ อยู่เลยพี่น้อง ฝนมันเพิ่งลงจ้า ช่วงนี้ฝนตกดีดี นี่นะ เหลืองกระจายเต็มพื้นเลย ปีนี้คงไม่ได้เก็บขายค่ะ เมื่อก่อนป้า kwang มาใหม่ๆ สวีเดนไม่มีงานทำ เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บเห็ดขาย ช่วงนี้มีงานทำแล้วก็ขายกาแฟขายปลาร้าด้วย ไม่มีเวลาเลยพี่น้อง ได้เก็บเฉพาะเอาไปกินของตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ นี่ โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก ขามันสั่นๆ นะคะ แต่อวบมากเลย โอ้ ดอกกำลังสวยเลย สองดอกนี่ เหลืองสวย นี่ โอ้โห อยู่ใต้พงหญ้าเนาะค่ะเนาะ หญ้าแห้งๆ มันทับอยู่ ต้องดูดีๆ นี่นะ อุ้ย นี่ เห็นเหลืองลิบๆ เห็ดเหลืองนี่ทำได้ทุกเมนูตามความชอบเลยเด้อ ป้า kwang ก็ชอบเอามาผัดใส่ไข่ ทำแซนด์วิช อุ้ย สวยมาก สีเหลือง ต้มยำทำแกงได้หมดพี่น้อง ทำเหมือนอาหารไทยละค่ะ เห็ดชนิดนี้มันหอมแล้วก็กรอบกรุบๆ อร่อย อู้ เอื้อมไกล นี่ โอ้โห สวยมาก สองดอกนี่ ป๊าด เวลาเก็บเห็ดก็แต่งตัวให้มิดชิด ใส่ผ้าร่มเด้อ พวกเห็บต่างๆ มันจะได้ไม่เกาะตัว มันจะได้ลื่นไหลลงค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้ขนาดนี้ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้เลยจ้า